รถไฟไอน้ำทุกคน แบบรุ่นโบราณเป็น100 กว่าปีแล้วเด้เนี่ย เป็นมืดๆเนาะ เนาะไอ้น้ำเนี่ยกินน้ำแบบ ได้กินน้ำนะทุกคน พูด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 ออกมาน้ำ เป็นรถไฟโบราณนะ โอ้ พ่นน้ำออกมานะ มันฮ้อนนะ อันนี้เป็นหัวรถจักรเนาะ
It's same boil water for coffee.
หัวรถจักรเสียงดังอ่ะ คนก็ไปยืนใกล้ๆนะเสียงดังดัง ยับแล้วยับแล้ว เห็นล้อวะเห็นล้อวะ ล้อเคลื่อนล่ะเห็นวะ โอ้ยหัวรถจักร มันเอาตัวมันจอดหันนี่หัวรถจักรเคลื่อนมา นี่หัวรถจักรทุกคน หัวรถจักร โบกี้อยู่นี่นี่โบกี้ ผู้โดยสารน่ะลงรถแล้ว โบกี้อยู่น่ะ นี่หัวรถจักรไปแล้ว เบิ่งหัวรถจักรเนาะมันเป็นของโบราณน่ะ ตัวโบกี้กับโบราณคือกันเนี่ยทุกคน แต่ว่าหัวรถจักรมันเจ๋งอะ เป็น100 กว่าปีแล้วนะมันยังอยู่อยู่นะเบิ่งเบิ่ง น่ะล้อมันแบบโอ้ย โอ้อยู่ทุกคนนะไปละ จอดคุณเนาะ มันถอดหัวนะ <laughs> คุณลูกมันอยู่คุณ นี่คนลงจากขบวนเนาะ เต็มเลย หัวรถจักรไปนู่นแล้ว อันนี้เป็นขบวนหนึ่งเนาะมันมีสองขบวนนะ เดี๋ยวขบวนนี่อ่ะ น่าจะออกแล้ววะ
Yeah, same Thailand.
Yeah, want to go, right? Oh, them closed already. ไอจอนบอกว่าโบกี้คือจังโบกี้อ่ะรถไฟประเทศไทยเขาเลย <laughs> Same Thailand เนี่ยไอจอนว่า ไอเป็นโบกี้ เป็นขบวนนี่เนาะเพิ่นมาจอดก่อนน่ะนี่แล้วมันมีสองขบวน เพิ่ง เบาะนั่งข้างในนะ อ่ะหรูหรามาเฮาอยู่เด้ โอเคอยู่ขนาดแบบมันเก่านะมันยังมีความเจ๋งอยู่เลยอ่ะทุกคน เนี่ย นี่เป็นสร้างเนาะ ไอ้เบ้าสร้าง ไอ้เบ้าสร้างแล้วก็นายสถานี อันนี้เป็นแท่งน้ำเนาะเป็นแท่งน้ำ ใส่ในการ ขับเคลื่อนหัวรถจักรเนาะทุกคนเนาะมันเป็น รถไฟไอ้น้ำ นี่อันนี้ เสียงดัง พ่นน้ำบ่อันนี้เจ๋งก็ ขบวนนี้เจ๋งก็ หัวรถจักรคันนี้แบบ มันงามอ่ะ นี่ อย่างเท่เลยอะ ข้อยมักอันขบวนนี่เนาะ เบิ่งไฟ เบิ่งไฟข้างหน้า เบิ่ง อย่างเก่ง เบิ่งไฟ สุดยอดอะ เป็นอะไรโบราณโบราณนะทุกคน นี่ งามอะ ของเก่าเนาะ รถไฟไอน้ำจ้า